โอ้โหแรงจังวะ Mustang ตัวใหม่โคตรแรงเลย วิดันหนักมากอ่ะ เกียร์ชิดๆเลยอ่ะ Mustang นะครับ จัดชุดท่อ Euro Art นะครับ เปิดปิดวาล์วนะครับ เสียงซุปเปอร์คาร์กับเสียงเงียบนะฮะ สูตรนี้รับหญิงทองหล่อโดยเฉพาะเลยนะครับ เพิ่มอัตราเร่งนะฮะ อัตราเร่งรุนแรงแล้วก็ขับสนุกกว่าเดิม รอบขึ้นไว รู้สึกว่ารอบกวาดกว่าเดิมไวเยอะมากนะฮะ ราคาย่อมเยานะครับ สนใจมาอาร์ทอซิงได้เลย วันเดียวจบนะครับสำหรับท่อสูตร Euro Art Mustang เปิดปิดวาล์ว